สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้เราจะมาพาไปทำความรู้จักกับแสงสว่างที่เราใช้ในที่ทำงานหรือในโรงงานทั่วๆไปเนี่ยควรจะมีความเข้มของแสงสว่างเนี่ยประมาณเท่าไหร่ตามมาตรฐานทั่วไปมันก็จะมีระบุอยู่ว่าโรงงานแต่ละชนิดมันจะต้องการความสว่างเพื่อใช้สำหรับการทำงานเนี่ยไม่เหมือนกันในลักษณะออฟฟิศต้องใช้ความสว่างประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ลักซ์หรือ สามร้อยถึงห้าร้อย ลูเมนหรือโรงงานที่เป็นโรงงานที่ผลิตวัสดุนะประเภทหยาบๆไม่ต้องมีความละเอียดมากเราก็ใช้ความเข้มของแสงสว่างเนี่ยไม่เกิน สามร้อย ลักซ์หรือ สามร้อย ลูเมนนะครับหนึ่งลักซ์กับหนึ่งลูเมนมีค่าเท่ากันเขาเรียกว่าหน่วยความส่องสว่างนะครับความเข้มของแสงสว่างเนี่ยหนึ่งลักซ์เท่ากับหนึ่งลูเมนมีวิธีการคำนวณยังไงสมมุติว่ามีโคมไฟหนึ่งชุดแสงสว่างตกลงมากระทบถึงพื้นมีความสว่างประมาณร้อยลูเมนและรัศมีความส่องสว่างตรงนั้นนะครับแผ่กระจายไปอีกห้าเมตรเราก็เอาห้าเมตรมาหารร้อยลูเมนมันก็จะได้เป็นความส่องสว่างที่รัศมีห้าเมตรตรงนั้นณตรงนี้สมมุติมีความสว่างร้อยลักซ์หารห้า ห้าเมตรตรงนั้นก็เหลือแค่ประมาณยี่สิบลักซ์หรือยี่สิบลูเมนนะครับวิธีการคำนวณก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้หากคอนเทนต์นี้ดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบริษัทเราด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องงานขายงานตลาดออกแบบก่อสร้างก็ติดต่อมาที่บริษัทเราได้นะขอบคุณครับ